อืม นี่
สวัสดีครับกับข้าวครับกับข้าวมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ทำคลิปต่อเนื่องหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนสถานการณ์โควิดยังแย่ๆอยู่นะครับ ก็ยิ่งหนักข้อขึ้นทุกวันทุกวัน ตอนนี้คนในหมู่บ้านผมก็ มีติด1รายแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนไปไหนจะมีความจำเป็นจะต้องออกไปทำอะไรก็ต้องใส่แมสอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็หยิบจับอะไรข้างนอกนี่ก็พยายามล้างมืออยู่บ่อยๆ ก็เป็นวิธีป้องกัน เบื้องต้นนะครับที่เราสามารถจะทำได้ตอนนี้ ความหวังอย่างเดียวของเราก็คือวัคซีนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องรอนานหน่อย แล้วก็ เห็นมีข้อมูลนะครับที่เป็นไวรัลคลิปหลายๆคลิปก็ออกมาพูดนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแม้กระทั่ง หมอที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ก็บอกว่า สมุนไพรบ้านเราเนี่ย มีอยู่หลายตัวเหมือนกันที่ จะช่วยเยียวยาในส่วนนี้นะครับ อาจจะมีฤทธิ์ถอนไข้อะไรประมาณนี้อาจจะทำให้หนักเป็นเบานะครับในกรณีเบื้องต้นนะหรือว่า แม้กระทั่งเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกัน หนึ่งในนั้นนะครับก็มีกระชายนะครับ ที่เราหาซื้อกันได้ง่าย ๆเลย อันนี้ก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ เมนูวันนี้เราก็จะทำเป็น ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาป่านะครับ แต่ว่าคือจริงๆผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ แต่อันนั้นเป็นน้ำยาป่าปลาทูแบบง่ายๆนะครับ แต่คราวนี้เราจะเป็นอีกสูตรหนึ่งเราจะใช้ปลานิลนะครับ แล้วก็เราจะใส่ตีนไก่ด้วยนี่ อันนี้เด็ดมากอร่อยมากนะครับ หลายๆคนชื่นชอบนะครับ และแน่นอนนะครับในนั้นก็จะมีกระชายขาวนะครับ จริงๆเราเรียกกระชายธรรมดานี่แหละ แต่ว่าพอดี ยุคนี้มันก็จะมีกระชายดำด้วย ก็เลย เรียกตัวนี้ว่าเป็นกระชายขาวนะจะได้เข้าใจกันง่าย ๆ ก็ กระชายขาวนี่นะครับ ก็ลองไปเซิร์ชกันดูนะครับ ว่ามีสรรพคุณอะไรช่วยอะไรบ้างนะครับ แล้ว หมอเขาก็แนะนำนะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่า ถ้าจะกินให้ได้ผลที่ดีนะครับ ก็ควรจะนำมาประกอบอาหารนะครับ กินไม่ควรที่จะไปสกัดกินอะไรอย่างนั้นมันอาจจะทำให้กินเกินขนาดหรือว่าโอเวอร์โดสมากเกินไปนะครับ
ให้กินเป็นอาหาร
ผมลืมแนะนำไปนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ เป็นแม่ครัวมาช่วยทำเป็น ลูกมือนะครับ ลูกมือ
ลูกมือ
ผมเป็น หัวหน้าเชฟนะครับ ก็ยืนคุมอยู่ข้างๆ
จ้า
นานๆเธอก็จะ ว่างมาเข้าครัวกับผมทีนะครับ วันนี้ผมก็สบายหน่อยยืนคุมอย่างเดียว คุมน้ำตาลอยู่ข้างๆ
คุมน้ำตาลคุมไขมัน ก็ตอนนี้นะคะ เบื้องต้นก็เตรียม เครื่องที่จะต้มกับปลานิลแล้วนะคะ ก็ในเครื่องที่เราจะต้มกับปลานิลเนี่ยก็จะมีหอมแดงนะคะ กระเทียม กระชาย แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้มไปกับพร้อมกับปลาเลยเนี่ยก็คือพริกแห้งนะคะ เมนูนี้อยากจะกินรสชาติจัดจ้านนิดนึง เพราะว่าก็กินเลี่ยนๆมาหลายวันแล้วเนาะ
หน้าร้อนนะ
ใช่ค่ะ
หน้าร้อนมันแบบทำให้อยากกินอะไรรสชาติแบบจัดจ้านอะไรเงี้ย
ใช่ พริกแห้งที่แต่ใช้เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง เพื่อความ จัดจ้านของรสชาติน้ำยาป่าวันนี้ที่เราจะทำกันนะคะ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนกินไม่ค่อยกินเผ็ดก็ลดเผ็ดลงได้ แล้วก็ไปใส่ลูกโดดเอานะคะ
นี่นะครับปลานิลเราจะใช้ทั้งตัวแบบนี้นะครับ เราจะใช้ตัวเดียวเราจะแกงหม้อไม่ใหญ่มาก
ค่ะ
ก็จะหาได้ง่ายๆนะครับปลานิลรสกับข้าวมีแน่นอนติดมาทุกวันไม่ต้องสั่ง แล้วก็ขาไก่เราได้เอาไปต้มแล้ว
ใช่
ก็ขาไก่ก็จะต้ม ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะได้เปื่อยง่ายๆ
ใบมะกรูดไม่ต้องฉีกนะคะ ใส่เป็นใบๆแบบนี้ไปเลย เนี่ยค่ะ ไม่ต้องฉีกนะคะ นี่คือกระชายขาว อุ้ยขอโทษค่ะ นี่คือกระชายขาว
เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำปลาร้ากะปิ
จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นสูตรโบราณอ่ะ เขาจะใส่ปลาอินทรี อาจจะเป็นหัวปลาอินทรีต้มไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า วันนี้ไม่มีกะปิ เอ้ย ไม่มีหัวปลาอินทรีก็เลยเอากะปิมาทดแทนนะคะ แต่ก็ใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม
อันนี้เป็นสูตรที่แม่เราเคยทำนะแล้วอร่อยเข้มข้นมากๆเพียงแต่ว่าปลาอินทรีที่เป็นหัวตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเนี่ยจะค่อนข้างหายากนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ ต้องไปตลาดใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างปลานิลก่อนเนาะ
ก็เอาปลานิลมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับ
ล้างเกลือ
วิธีการล้างปลานิลให้แบบหมดคาวนะครับ จริงๆผมก็มีทำคลิปไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์คลิปไว้ให้นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้ ถ้าล้างแบบนั้นนี่หมดคาวแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็จะตัดไปที่ขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้มปลาแล้วนะครับ เราก็ เปิดไฟนะครับ ใส่น้ำเปล่า
ให้พอท่วมเนื้อปลาก่อนนะคะ
กะให้พอท่วมเนื้อปลานะครับ
ไม่ต้องรอให้มันเดือดนะคะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลย แต่ก็จะหม้อเล็กไปนิดนึง ขอโทษค่ะ
ก็เป็นเครื่องเทศเป็นเครื่องแกงที่เราแนะนำให้ดูเมื่อกี้เนาะ
ใช่
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
หอมแดงกระเทียม
หอมแดง
นะคะกระชายพริกแห้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปในน้ำนี้อีกนิดนึง ก็ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะพอเราตั้งน้ำแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ปลาใส่เครื่องทุกอย่างลงไปได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคนนะคะก็ปล่อยให้เขาเดือดไป
แล้วไอ้ปลาร้าเราจะใส่ต้มลงไปตอนนี้เลยไหม
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นปลาร้าที่เป็นชิ้นเป็นตัวให้ใส่ต้มลงไปตรงตอนนี้เลยก็ได้แต่ว่าของแต่เนี่ยใช้น้ำปลาร้าที่ปรุงสำเร็จแล้วคือปลาร้าเป็นขวดอันนี้เดี๋ยวเราจะตักปลาตักเครื่องแกงออกมาหมดแล้วเนี่ยเราจะถ่ายหม้อไปอีกหม้อหนึ่งใช้โดยใช้น้ำปลาเนี่ยเราจะใช้น้ำปลาที่ต้มเนี่ย เป็นน้ำซุปที่จะทำน้ำยาต่อไป
โอเคเดี๋ยวรอขั้นตอนกันต่อไป
ใช่เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปนะคะ
เอาละครับตอนนี้ ปลาที่เราต้มไว้นะครับก็ให้เดือดสักประมาณ5นาทีถึง10นาทีนะครับเพื่อให้เครื่องแกงเครื่องเทศนะครับเขาเข้าเนื้อปลานะครับ เราก็ปิดแล้วเดี๋ยวเตรียมตักออกมาพักไว้นะครับตอนนี้เราก็ตักปลานะครับออกมาพักไว้ก่อนนะครับ รวมถึงพวกเครื่องเทศด้วยนะครับเราก็ตักมาพักไว้ด้วยเช่นกัน อันนี้เราก็จะแกะเนื้อปลาก่อน
หลังจากที่เราตักปลามาพักไว้ให้เย็นแล้วเนาะเราก็แกะเนื้อปลา แล้วก็เครื่องแกงที่เราจะโขลกก็จะมีเราที่เราตักออกมานะคะที่เราจะโขลกเนี่ยพร้อมกับเนื้อปลาก็คือจะมีพริกแห้งนะคะแล้วก็หอมแดงกระเทียมกระชาย แค่นั้นนะคะที่เราจะเอามาโขลก
ที่ไม่โขลกคือตะไคร้
ส่วน ตะไคร้กับใบมะกรูดเราก็ใส่ไว้ในหม้อเหมือนเดิม
ใบมะกรูด
ค่ะแล้วก็ กระชายเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่อยากโขลกเข้าไปด้วยก็สามารถบุบๆแล้วก็ใส่ไปในหม้อก็ได้นะคะใครที่ชอบกินกระชายแบบว่าเป็นชิ้นๆเนาะเป็นต้น
รับโทรศัพท์ก่อน
ค่ะ ใช่คือเบิร์ตต้องมอบหมายงานน้องก่อนที่เบิร์ตจะไปทำอะไรอ่ะประมาณนั้นอ่ะว่าน้องต้องทำอะไรเพราะว่ามันมีเคสของเรื่องของลิงก์ดาวอยู่ เดี๋ยวพี่ประวิทย์
ก็ ให้แม่ครัวเข้าครัวก็จะประมาณนี้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวให้เขาคุยงานไปก่อน
ครับครับตามนั้นจ้าจ้าดีจ้ะ อ่ะ
เอาเลย
เรามาแกะปลากันต่อนะคะ
ก็จะ work from home กันนิดหนึ่ง
Work from home อยู่ที่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การทำกับข้าวของเราก็อาจจะ ช้าลงไปกว่าเดิม
ก็เอาหนังออกเนาะ
เนื้อปลา แต่ไม่เอาหนังออกนะคะ แต่ก็ใส่ไปเลย เพราะว่าเราต้องโขลกอยู่แล้ว
บางคนไม่ชอบไง
บางคนไม่ชอบก็เอาออกก็ได้
แต่ว่าที่สำคัญก้างอย่าให้มี
ใช่ค่ะ มันจะติดคอเราได้
เพราะว่าก้างปลานิลค่อนข้างใหญ่ โอเคเราก็จะให้แม่ครัวแกะปลาไปเรื่อยๆนะครับ
มาถึงขั้นตอนตำเครื่องแกง เราก็จะตำพวกพริก กระเทียม หอมแดง พวกนี้ก่อนนะคะ ส่วนกระชายเราจะไม่โขลกหมดนะคะ เพราะว่าเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้บุบใส่หม้อ
หั่นเป็นท่อนๆนะแล้วครับ
ใช่ จริงๆเราหั่นเป็นท่อนๆเราก็ใส่ไปได้เลยนะ เพราะว่าตอนที่เราต้มเนี่ยมัน
น้ำกระชายมันก็ลงไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบอะนะ
ใช่
บางคนจะโขลกไปทั้งหมดเพื่อ ให้อยู่ในน้ำแกง
ก็ได้
มันก็ได้
แต่ชอบกินแบบเป็นชิ้นนะคะ
โอเค
ก็ตำ
ถึงไหนละ
ก็ เริ่มยัง ตอนนี้นะคะ แต่ก็โขลก พวกพริก
เครื่องแกง
เครื่องแกงเสร็จแล้ว แต่อาจจะโขลกไม่ได้ละเอียดมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะ มันกระเด็น ก็โขลกแบบ
ก็ประมาณนี้แหละใช้ได้
ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ โขลกเนื้อปลาต่อ
เนื้อปลาที่เราแกะไว้
ใช่ เนื้อปลาที่เราแกะไว้
ก็นำลงไปโขลกพร้อมกับพริกแกงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแกงหม้อนี้ใช้เวลาไม่นาน แต่คุยโทรศัพท์เยอะไปหน่อย
ก็วันนี้วันทำงานเนาะ
ใช่ วิถีของ work from home ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ยุค survival
ใช่ เมื่อกี้เราไปฟาร์มปลามา
ไปฟาร์มปลามาหลังบ้านหลังบ้านเป็นป่าละเมาะนะฮะ จริงเราไปฟาร์มที่รถกับข้าวมาแล้ว
ฟาร์มมาไว้ตั้งแต่เช้า โชคดีหน่อยที่ว่ามีรถกับข้าวผ่านเข้ามานะคะ ในหมู่บ้านแต่ก็จะมีรถกับข้าวเข้ามาแค่คันเดียวนะคะ ประจำ ตอนออกไปก็ใส่แมส
ใส่แมส
แล้วก็ไม่ลุมรถกับข้าวกันนะคะ ก็ค่อยๆยืนห่างๆ
ยืนห่างๆ
แล้วก็เข้าไปซื้อทีละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อเสร็จมาเข้ามาก็ ล้างมือ
เก็บของเคลียร์ของเสร็จก็ล้างไม้ล้างมือ
ก็เป็นวิธีที่เราพอจะป้องกันตัวเองได้นะ
ใช่ในระดับหนึ่ง
เบื้องต้น
ไม่ออกไปซื้อกินเลยก็ไม่ได้
แต่ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ออกไป
ใช่ค่ะ
ตลาดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ออกไป
ใช่เราก็ไม่ออกไปที่คนเยอะๆเราจะไม่ออกไป เราต้องค่อยๆภาษาเราก็คือยวก
ยวกยวก
ยวก
ภาษาแม่เรา
อ๋อภาษาแม่เราภาษาเราคืออะไรอะคะ
เรา เราคนกรุงเทพแล้ว
<laughs> ภาษาแม่เราก็ต้องยวกใช้วิธียวกเอานะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นเนาะ จัดจ้านสี
ยวกนี่เป็น ภาษาเกาหลี
ค่ะ อ๋อมาจากคำว่าอันยอง
อันยอง อันหยังอะไรประมาณนี้คล้ายๆกัน
<laughs> อันยัง
ก็คือโขลกให้เนื้อปลาเข้ากับเครื่องแกง
ใช่
ประมาณนี้ใช้ได้ละ สีสันจัดจ้าน
ได้ค่ะทีนี้เราเตรียมเอามาเครื่องแกงมาลงหม้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหม้อกันนิดนึงนะคะใส่น้ำลงไปอีกหม้อหนึ่งน้ำปลาที่เราต้มไว้นะคะ ใช้กระชอนกรองนิดนึงเนาะเพราะว่าเผื่อมันมีเศษ เขาเรียกอะไรอะก้างปลาอะไรพวกเนี้ย
เสร็จก้าง กินแล้วเดี๋ยวจะได้ไม่เสีย บุคลิก
อรรถรส เกี่ยวอะไรกับบุคลิก ติดคอใช่ไหม
ติดคอก็จะอายก็เสียบุคลิกไง เราตั้งไฟไว้เลยนะครับแล้วก็จะทำการตัก เครื่องแกงกับเนื้อปลาเมื่อกี้ที่เราโขลกเมื่อกี้ใส่ลงไปในน้ำซุป สำหรับแบบไทยๆนะครับเราก็จะต้องใส่ น้ำล้างครกเข้าไปด้วย
แล้วก็เดี๋ยวแต่จะบุบกระชายที่แต่แบ่งเอาไว้นะคะใส่หม้อลงไป
แค่บุบๆพอนะ
ใช่แค่บุบๆค่ะมันจะได้มีเนื้อของกระชาย
มี texture ไว้เคี้ยวหน่อย
อุ้ยกระชายกระเด็นนะ
กระเชนกระได
กระเชนกระได
ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุง
ค่ะ ที่แต่บอก นี่ ใส่กะปิลงไป
จริงๆบางคนถ้าไม่ชอบปลาร้าจะใช้กะปิล้วนๆก็ได้นะ
พ
ทำน้ำยาป่าเนี่ย
อแล้วนะคะก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ
น้ำปลาร้าเราใช้น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จเราจะไม่บอกยี่ห้อ
ของ อะ
ว่าอะไรก็คือเป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่ง จริงๆมีหลายเจ้ามากนักร้องลูกทุ่ง ทำน้ำปลาร้า ก็แค่ขวดสีส้มๆเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้ อร่อยมากยี่ห้อเนี้ย
ใช่
เราก็กินมาหลายยี่ห้อแล้วนะ
ใช่ค่ะ ชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าจมจ่อม 2 ทัพพี มันเหลืออยู่หน่อยนึงแต่อาจจะใส่แต่จะใส่ทั้งหมดเลยนะคะแต่จะตวงใส่ทัพพีให้ดู3 ทัพพี
3 ทัพพีนิดๆ
ใช่
ก็เอาใครชอบปลาร้ามากน้อยก็แต่ก็ระวังอย่าเค็ม เติมน้ำลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ถ้วยหนึ่ง ก็คือปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะพอเดือดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรส
ใส่ตีนไก่เลยไหม
ใช่ขอโทษ จะใส่ตีนไก่เข้าไปเลย
อย่าลืมตีนไก่ของเรานะครับพระเอก จริงๆพระเอกเรามีหลายอย่างมากวัตถุดิบวันนี้ ก็จะมีกระชายขาว มีตีนไก่
สูตรนี้จะใส่น้ำต้มตีนไก่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าในนี้มีแต่คอลลาเจน
ไขมันเราจะไม่พูดถึง
ไม่พูดค่ะ เราจะพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ
ไขมันคอเลสเตอรอลจริงๆเราจะ รับข้อมูลแค่ว่ามันเป็นตัวร้ายนะ จริงๆมันมีประโยชน์ มันเป็นส่วนประกอบของสมองนะครับ อย่าลืม แต่รับในปริมาณที่เหมาะสมก็จะมีประโยชน์ ถ้ามากเกินไปก็ อ้วนเป็นโรคหลอดเลือดอะไรประมาณนี้ เราก็จะสอดแทรกข้อมูลนิดนึงนะครับ ข้อมูลที่เราได้มานะ จากคุณหมอทั้งหลาย
ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้ำยาป่าของเรา น่าจะใช้ได้แล้ว
น่าจะใช้ได้แล้ว
ต้องบอกก่อนนะคะว่า รถกับข้าวเขาลืมหยิบต้นหอมให้แต่ก็เลยไม่ได้ใส่อะไรในหม้อนี้จะไม่ได้ใส่ผักอะไรแล้วนะคะแล้วก็เมื่อกี้แต่ปรุงเพิ่มก็คือมี ใส่น้ำปลาร้าเนี่ยไปทั้งหมด4ทัพพีนะคะแล้วก็ น้ำปลา3ทัพพีนะคะแล้วก็ใส่เกลืออีกนิดนึง นะคะแล้วก็เติมน้ำไปอีกหน่อยนึง เติมน้ำไปอีกถ้วยหนึ่งอะค่ะก็ เรื่องของการปรุงรสรสชาติก็แล้วแต่
ก็ปรุงไปชิมไป
ใช่ปรุงไปชิมไป
แนะนำว่า
ค่อยๆปรุง
ค่อยๆปรุงนะ เพราะว่า
ใช่ใช่
ของแบบนี้มาตวงเนี่ยมันไม่น่าจะ
ใช่
เราทำกินแบบสไตล์โฮมเมดนะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ใช่ทำขายที่จะต้องมาตวง
ใช่ปริมาณที่แต่เติมเครื่องปรุงไปเนี่ยมันคือปริมาณน้ำ คือสัดส่วนที่มันพอดีกับหม้อนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำหม้อเล็กกว่านี้ก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยเนาะ
ก็ปรุงให้รสจัดขึ้นมานะสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่าจะต้องไปใส่ขนมจีนใส่ผัก
ใช่ ใช่ค่ะ นี่ ได้ที่แล้วแหละ
ขาไก่ก็เปื่อยเราต้มมาประมาณสักกี่นาทีได้ไหม ถึงครึ่งชั่วโมงไหม
ถึงค่ะครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
เราต้มประมาณ
ขาไก่ก็เปื่อยได้ที่ประมาณแค่นี้นะครับ ไม่ต้องแบบถึงก็ลุยนะ อันนั้นแบบเนื้อจะหลุดหมดแล้ว
ใช
ทานไม่อ่ร่อย
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ ผมว่า
เดี๋ยวเรา
อันนี้เราก็ตักใส่ถ้วยหรือจะราดขนมจีนเลยไหม
ต้องราดจานใครจานมัน บอกเลยว่าถ้ากลิ่นสามารถทะลุกล้องไปได้เนี่ย มันหอมมาก ตีนไปหนึ่งตีน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดมันมีต้นหอมด้วยมันก็จะสวยกว่านี้ <laughs> ถ้าใครชอบน้ำข้นกว่านี้ก็แนะนำให้ใช้ปลานิล2ตัวนะคะ นี่แต่ใช้แค่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ ผักเคียงน้ำยาป่าของแต่วันนี้นะคะ ก็จะมีถั่วงอก มีกระหล่ำซอย ใบแมงลัก แล้วก็ผักกาดดองนะคะ จริงๆมันมีได้มากกว่านี้แต่ว่ารสกับข้าวที่แต่ซื้อมันมีแค่นี้นะคะ แต่ก็เลยซื้อมาแค่นี้ เรามากินกันดีกว่า
ใครชอบเค็มก็จะปรุงน้ำปลาเพิ่มอีกก็ได้นะ
ใช่
ใส่พริกป่นเพิ่มได้อะไรประมาณนี้อยากเผ็ดอีก แต่นี่คือเราทำรสชาติจัดจ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะต้องปรุงเพิ่ม
หรือถ้าใครชอบแบบพริกลูกโดดก็ใส่ลงไปได้นะคะ ชิมก่อนนะคะ ปรุงเพิ่มเลย อร่อยมาก
ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ ก็อยู่บ้านช่วงนี้อยู่บ้านกันก็ทำทานกันได้ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ แล้วแต่โอกาส เราก็ไม่ได้มีกำหนดว่าจะลงคลิปอะไรเมื่อไหร่วันไหนก็แล้วแต่โอกาสว่ามีเมนูที่ไหน มีเมนูอะไรที่แบบน่าสนใจอยากนำเสนอเราก็ ทำคลิปมาให้ดูกัน
ค่ะ
เผื่อใครทำไม่เป็นแล้วอยากลองทำตามดูนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ
ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ